วันนี้ก็ กำลังตอนนี้หนูสรุปมาแล้วว่าพื้นที่ไหนขาดอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้หนูจะรีบจัดส่งไปให้ตามที่ขาดแล้วก็เราเริ่มรู้แล้วว่าอันไหนเยอะเกินไปอันไหนน้อยเกินไปอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะเริ่มจัดการเพิ่มไปให้ค่ะ
แสดงว่าเรา list พื้นที่นี่คือจะไม่ได้ซ้ำที่กันใช่ไหมคะเราก็คือกระจายให้
มีซ้ำด้วยค่ะเพราะว่าบางพื้นที่มันถ้าวิกฤตมากๆเนี่ยไปแค่คัน2คันเนี่ยมันน้อยมากถ้าเทียบกับทั้งหมดอะค่ะคือหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยส่งไป10คันแล้วทำไมยังต้องส่งไปอะไรเงี้ยหนูบอกเลยว่า10คันก็ไม่พอ20คันตอนนี้ก็ยังไม่พอค่ะกับคนที่เดือดร้อนอยู่ที่ปลายทางอะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้กี่คันแล้วที่จะไม่ส่ง
ถ้ารวมวันนี้ณวันนี้เป้าหมายหนูคือ10คันแต่ว่าวันนี้บังเอิญว่าหนูได้รถมาเพิ่มอีก2คันน่าจะได้ไปถึง12คันแต่สิ่งที่ต้องหาคือของ
อืม
รถได้แล้วแต่ของยังไม่พอ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ของที่ยังขาดอยู่ที่เราอยากให้แบบมาช่วยๆกันมีอะไรบ้างคะ
ก็นี่
ของที่ยังขาดวันนี้ก็ต้องการเลยคืออาหารนะคะร้านฟู้ดค่ะส่งไปที่3จังหวัดชายแดนใต้1คันแล้วก็ในหาดใหญ่อ่ะของที่สำคัญคือยากับของกินของกินทุกอย่างที่พร้อมกินที่ไม่ต้องเสียเวลาหุงต้มแล้วอะค่ะ
อืม
คือพร้อมส่งได้เลยแล้วก็นมผงยังต้องการเพิ่มค่ะ
อือฮึ
การจัดการในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอันนี้เข้าสู่วันที่3แล้ว
อะไรนะจ๊ะ
เข้าสู่วันที่3แล้วเป็นไงบ้างพี่เจน
วันนี้วันที่3การจัดการก็ดีขึ้นค่ะเพราะมีพี่ๆหลายหน่วยมาร่วมด้วยช่วยกันสำหรับหนูมองว่าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกคนเป้าหมายเดียวกันคือการช่วยเหลือแต่ว่านั่นแหละคือ การที่จะส่งไปพื้นที่ตรงไหนตรงนี้หนูอาจจะเป็นคนที่ขอ list เองเพราะว่าเราได้รับข้อมูลมาอย่างชัดเจนจากพื้นที่จริงๆว่าตรงไหนที่มันต้องการอะไรจริงๆอ่ะเหมือนล่าสุดอ่ะ อะไรที่ส่งไปแล้วแล้วมันเหลือมันเกินอ่ะหนูก็ต้องย้ายไปที่อื่นซึ่งมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งไปตรงจุดได้เลยว่าที่นี่ต้องการข้าวต้องการผ้าห่มนะต้องการยานะต้องการนมเด็กนะว่ามันตรงจุดมันไปถึงมันก็ได้ใช้เลยอ่ะ
หลักๆเราแบ่งหน้าที่กันยังไงลูกหมายความว่าแบ่งหน้าที่จัดการ
ตอนนี้มีที่ไหนประสานมาบ้าง
manage ยังไงในการแบบกระจายของไปอะไรเงี้ย นี่
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือหนูจะเป็นคนบอกว่าคันแรกที่เข้ามาไปจังหวัดไหนและต้องการอะไรบ้างคนที่ก็จะมีพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่พลอยผู้จัดการพี่เบลล่าหรือว่าเป็นผู้จัดการร้านนิกิวาอิหรือว่าเลขาหนูช่วยกันมองว่าโอเคคันนี้พี่เจนต้องการ list ตามนี้นะใส่ให้เต็มคันแล้วออกได้เลยคันต่อไปไปจังหวัดไหนต้องการ list อะไรไปออกได้เลยต้องเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเมื่อคืนน้ำดื่มล้นปุ๊บเราก็ไปเอารถแบบฟรีมาเลย2คันส่งไปเลยส่งไปไหนก็ได้ถ้าในเมื่อล้นยังไม่มีพื้นที่จะไปก็ไปก่อนพอไปถึงกลางทางปลายทางรับเรื่องสตูลต้องการน้ำดื่มเพิ่มไปสตูลอะไรเงี้ย
ตอนนี้มีที่ไหนที่เรา
อย่างตอนนี้ปลายทาง
ใช่
เพิ่งรับทราบว่าเขาแบบวิกฤตเหมือนกันบ้างไหมคะที่ติดต่อมา
วิกฤต มากๆก็ต้องคงยังเป็นหาดใหญ่นะสำหรับหนูคือทุกพื้นที่วิกฤตกันหมดแหละด่วนคือด่วนทุกคนแต่เนื่องจากว่าแฟนหนูอยู่ในพื้นที่หนูเลยได้รับข้อมูลตรงนี้เยอะสุด
ค่ะเออ
เราก็เลยรู้ว่าอ๋อตรงนี้ที่ยิวอยู่เนี่ยต้องการอะไรจริงๆคือณวันนี้ค่ะน้ำมันเริ่มนิ่งแล้วก็จริงแต่สุดท้ายก็ยังออกมาไม่ได้ในเมื่ออพยพไม่ได้สิ่งที่ต้องทำคือเอาอาหารไปให้เขากินเพราะว่าหลายเคสมากที่กำลังจะขาดอากาศหายใจกำลังจะสิ้นใจตายเพราะว่าไม่มีข้าวกิน
อืม
เราก็เลยต้องรีบระดมอาหารเนี่ยส่งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายอ่ะการที่ยิวจะมานั่งหาว่าเอ้ยอาหารต้องหาจากไหนเนี่ยมันเสียเวลามากพอรถหนูไปถึงทุกวันเช้าเที่ยงเย็นวันละ3คันเขาก็โอเคส่งโซนนี้เสร็จกลับไปรับข้าวส่งโซนนี้เสร็จกลับมารับข้าวเพราะว่าทุกชีวิตตอนนี้คือถ้าไม่ได้กินข้าววันนี้พรุ่งนี้ก็คือไม่รอดแล้ว
อืม ตอนนี้คือเห็นบอกว่ายูเองก็ตามหาญาติอยู่ใช่ไหมเจอหรือยังเจนนี่
ใช่ค่ะยิวตามหาญาติแต่เนื่องจากว่าฝั่งที่ญาติยิวอยู่ยังเข้าไม่ได้
โอ้
คือตอนนี้พี่หลายเคสเลยนะที่โทรมาหาเจนนี่แล้วบอกว่าต้องการมาช่วยเหลือตรงนี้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 หนูเข้าใจทุกที่แล้วหนูรู้ว่าทุกที่คือทุกชีวิตมีค่าแต่การที่จะส่งให้ยิวหรือทีมไปอ่ะถ้าไปแล้วช่วยไม่ได้มันก็คือ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเราพยายามเช็คว่าตรงนี้น้ำนิ่งแล้วแต่คนยังไม่เข้าตรงนี้เรือเข้าได้แล้วแต่ยังไม่มีทีมไหนไปเราถึงจะไปใช่เพราะว่าถ้าไปแล้วไปยืนอยู่หน้างานรอน้ำลด4ชั่วโมง5ชั่วโมงมันก็ยังมีอีกหลายเคสที่
อืม
อย่างที่พูดแล้วมันก็ด่วนกันหมด
อืมคือด้วยความที่ยูลงไปเป็นจิตอาสาด้วยแล้วญาติตัวเองก็ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
ค่ะ
มันมีความแบบกังวลหรือเขาเครียดอะไรไหม
ยิวอ่ะตอนนี้เครียดมากคือหน้าตาเขาก็โทรหาหนูทุกครั้งเขาร้องไห้ตลอดไม่ว่าเขาจะ เป็นห่วงญาติเป็นสงสารเพื่อนเพื่อนเขาเสียชีวิตเยอะมาก
อืม
แล้วไหนจะลูกสาวที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจหนูอะไรเงี้ยยิวตอนนี้คือเครียดมากๆเขาแทบไม่ค่อยได้โพสอะไรเลยเพราะว่าเขาแทบจะไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้หนูอยากให้มีคนอ่ะ ไปกับยิวด้วยเพราะว่าอย่างน้อยจะมีคนที่คอยอัปเดตหนูได้ว่าโอเคยิวยังไหวนะยิวต้องการอะไรยิวติดอยู่ตรงไหนหรือเปล่าหนูจะได้ส่งคนไปสมทบได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อยู่กับใครบ้างอะคะ
ตอนนี้ยิวอยู่กับทีมทหารของค่ายเสนานรงค์ค่ะอยู่กับน้องๆทหารแต่ว่าพื้นที่ที่ยิวไปส่วนใหญ่อะไม่มีสัญญาณเลยก็เลยติดต่อยิวยากมากเหมือนบางคนบอกว่าให้พี่ยิวไปลงตรงนี้ตรงนั้นได้ไหมยังไม่ได้ซึ่งหนูสิ่งที่หนูทำได้ก็คือส่งทีมไปเพิ่มเหมือนเมื่อคืนเมื่อวานหนูส่งไป10ทีม
อืม อืม
10ทีมเนี้ยโอเคมันก็จะมีกรุ๊ปใช่ไหมหนูบอกโอเคโซนเขต8ใครอยู่เขต8ตอบหน่อยไปตรงนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยปึ้งปึ้งปึ้งไปเป็นเขตไป
อืม อันนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่หรือมันเป็นครั้งแรกของเราด้วยไหมเจนนี่กับการที่ต้องจัดการอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ คือถ้าหนูแบบทำอะไรที่ไม่ถูกใจทุกคนหนูขอโทษด้วยเพราะหนูใหม่มากแต่สิ่งหนึ่งที่หนูทำเลยนิสัยหนูคือหนูชอบทำทันที
อ่า
รับเรื่องมาทำเลยรับเรื่องมาทำเลยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคบางอย่างมันอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่เชื่อหนูเถอะว่าเราช้าไม่ได้อะพี่ชีวิตคนตอนเนี้ยเหมือนที่หนูพูดว่าคืนล่าสุดที่หนูร้องไห้ไลฟ์สดอะเพราะว่าทุกเคสที่โทรมาคือจะตายแล้วถ้าไม่ไปคืนนี้คือตายแน่นอนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็ตายจริงๆขออภัยที่ต้องใช้คำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้คือทีมพี่ๆทหารอะกำลังระดมคนแบบไหนจะเจอร่างศพกู้ศพแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนวุ่นวายกันมากหน้างานมันไม่ง่ายเหมือนโทรไปสั่งอาหารตามสั่งเลยพี่มันยากมากหนูพูดเลยรถเข้าไม่ได้บ้างเรือเข้าไม่ได้บ้างน้ำเชี่ยวบ้างอะไรบ้างคือวุ่นวายไปหมดใช่
ตอนนี้จิตอาสามีแล้วก็คนที่เข้าไปช่วยนะคะทีมงานก็จะมีเรื่องที่แบบไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกท้อหรือเสียกำลังใจก็คือชาวบ้านคนที่เดือดร้อนบางทีก็
ค่ะ คือเอางี้นะหนูเข้าใจทุกคนเลยหนูเข้าใจคนที่แบบเดือดร้อนคนที่เครียดคนที่แบบว่า เส้นเลือดจะแตกแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรบางทีด่ามาบ้างอะไรมาบ้างคือเราเข้าใจทุกคนแต่หนูไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสหรือไปสนใจตรงนั้นเพราะมันทำให้ภาพลักษณ์ของชาวหาดใหญ่เสียไปด้วยมันกลายเป็นว่ามีข่าวคนหาดใหญ่ด่ากู้ภัยอย่างเงี้ยหนูไม่อยากให้แชร์สื่อแบบนี้เลยไม่อยากให้ไปให้ค่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้คนหาดใหญ่ที่เขาเดือดร้อนและรอความช่วยเหลือจริงๆ
อืม
เขาก็เดือดร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นเราช่วยแชร์เถอะว่าตรงไหนลำบากเราไม่ต้องไปแชร์หรอกที่นี่กลัวบ้านกระจกแตกเราก็แค่ไม่ต้องไปช่วย
อืม
ที่นี่มีการไล่ยิงคนเราก็ไม่ต้องเข้าไปและอย่าลืมว่ายังมีคนอีกหลายคนที่เขารอจริงๆและการที่เราทำข่าวหรือว่าแชร์สื่ออย่างนี้เยอะๆมันทำให้ภาพลักษณ์คนหาดใหญ่เสียซึ่งหนูไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะจริงๆแล้วหนูเชื่อว่ามันมีแค่น้อยมาก
อืม อืม
พี่ก็เห็นว่ามันน้อยมากแต่เนื่องจากว่าพอไอ้ส่วนน้อยนี่แหละพอมันเป็นดราม่าคนก็ชอบก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเยอะหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ค่ะคนหาดใหญ่คนดีคนใจดีมีอีกเยอะที่รอความช่วยเหลือจากทุกคนอยู่อย่าเพิ่งท้อนะคะเข้าไปได้เลยแล้วก็เหมือนที่หนูพูดเคสทุกเคสที่หนูโพสต์คือถ้าทีมไหนต้องการ support น้ำมันเรือต้องการเงินต้องการข้าว ทักมาได้เลยหนูจะส่งไปให้โอนไปให้เลยแต่ขอแบบตรวจสอบได้เชื่อถือได้แล้วก็เหมือนล่าสุดอ่ะ หนูก็มีแบบว่าผิดใจกับพี่ๆกู้ภัยบางทีมที่
อืม
เหมือนเราตอบเขาแล้วแต่เรายังไม่ได้โอนเงินให้เขาเพราะเขาอยู่เชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์คือหนูขอโทษจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะที่พร้อมไปเลยอ่ะเราก็ส่งให้เขาไปก่อนไปก่อนไปก่อนก็เลยยังไม่ได้ส่งไปให้พี่ๆเพราะหนูอยากได้ทีมที่ใกล้ที่สุด
อ่า อืม อืม จะได้รันเร็วๆอืม
มากๆใช่ค่ะ
อืม
เห็นว่าเราส่งบูมไปร่วมสมทบด้วยอันนี้คือบูม
บูมอันเนี้ยมันไม่บอกอะไรหนูเลยมันบอกแค่ว่าเมืองวันนี้กูไม่มานะกูไปช่วยหมาแมวออกบอกไปเลยโอเคเดินทางปลอดภัยเพื่อนคือจบเลย
อ้าวเหรอไปเอง อ๋อเออเออ เหมือนเคสหมาแมวส่วนใหญ่ก็จะแท็กหาบูมให้ไปช่วยเยอะเหมือน
อ๋อ
ใช่ค่ะคือมาที่หนูก็เยอะแต่ว่าต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเคสที่หนูให้ยิวรับตอนนี้ขอเป็นเด็ก
กัน อืม อืมอืม
เพราะว่าเรามีลูกใช่มันต้องกระจายความช่วยเหลือ
มันจะได้กระจายความช่วยเหลือ อ่ะลิลลี่แล้วลูกบ้าน
แล้วยิวจะอยู่ยาวเลยไหมคะหรือยังไง
จากที่โทรล่าสุดอ่ะเขาตั้งใจว่าเขาจะอยู่จนน้ำแห้งเลยก็คือจะช่วยจนวินาทีสุดท้ายค่ะพี่คือโอเคแหละเรืออาจจะเข้าไม่ได้แต่ถ้าอาหารให้กินก่อนได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ายิวอ่ะเขารับตรงจากเจนไงอาหารนะมันกระจาย
อืม
ซิตี้3973ของใครครับขยับรถด่วนครับ